ที่เราจะมอบให้กับพระวิทยากรในวันนี้ ท่านรับนิมนต์มาจากสก็อตแลนด์นะคะ คือท่านพระมหาวัฒนา
ขอให้ญาติโยมทั้งหลาย จงกตัญญูรู้คุณต่อแม่ให้มากๆ ในขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ อย่าได้กตัญญูเมื่อท่านตายจากไปแล้ว เหมือนอย่างนาวสาวต้อย ตอนนี้เลย กว่าจะรู้สึกในพระคุณของท่านได้ มันก็สายเสียแล้ว เพราะว่าแม่นั้นมีพระคุณต่อเราหลายๆอย่าง คำว่าแม่คำนี้มีความหมาย มีพระคุณมากมายหลายสถาน แม่เป็นได้หลายอย่างหลายประการ เป็นธนาคาร เป็นพระพรหม เป็นร่มไทรกายใจ แม่เป็นผู้ให้อะไรอะไรไม่รามือ ลูกเจ็บไข้แม่ก็ให้การรักษา ลูกโตมาแม่ก็ส่งเรียนหนังสือ งานวันเกิดยิ่งใหญ่ใครคนนั้น ฉลองกันในกลุ่มผู้ลุ่มหลง หลงลาภยศสรรเสริญเพลินทนง วันเกิดส่งซีกชั่นเร่งวันตาย อีกมุมหนึ่งซึ่งเหงาน่าเศร้าแท้ หญิงแก่ๆนั่งหงอยและคอยหาย จากวันนั้นถึงวันนี้อันตราย แม่คลอดสายโลหิตแทบปลิดชน วันเกิดลูกเกือบคล้ายวันตายแม่ เจ็บท้องแท้เท่าไรไม่เคยบ่น กว่าอุ้มท้องกว่าจะคลอดรอดเป็นคน เติบโตจนบัดนี้นี่เพราะใคร แม่เจ็บปวดเจียนขาดใจในวันนั้น กลับเป็นวันลูกฉลองกันผ่องใส ได้ชีวิตแล้วก็หลงระเริงใจ ลืมผู้ให้ชีวิตอนิจจา ให้พวกเราค่อยๆหลับตาลงเบาๆ อย่าทำให้แม่ต้องน้ำตาไหลรินอีกต่อไปเลย ญาติโยมคนใด ที่เคยทำให้แม่ต้องเสียใจแล้ว ถือว่าเป็นการฆ่าแม่โดยทางอ้อม เป็นการฆ่าแม่โดยที่เราไม่รู้สึกตัว ดังนั้นเพื่อเป็นการกราบเท้าแม่ ให้พวกเราทุกคนหลับตาลงเบาๆ เพื่อเป็นการส่งจิตส่งใจ น้อมกราบเท้าของคุณแม่
ยังมีคุณแม่อีกหรือเปล่าคะ เชิญค่ะ ลูกคนไหนที่จะเอาดอกไม้มา กราบคุณแม่ก็ติดต่อได้นะคะ มีดอกไม้อยู่ข้างประตูตรงนี้เอง ลูกคนไหนที่มีดอกไม้เลยนะคะ มายืนข้างหน้าคุณแม่ได้ค่ะ มายืนไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวท่านจะนำ เชิญค่ะ มายืนไว้ตรงใกล้ๆคุณแม่ก่อนนะคะ ท่านมหาวัฒนาค่ะ ค่ะ
ลูกทุกคนนั่งลงนะลูก นั่งลงแล้วก็กราบ กราบที่เท้าแม่เลย นะ กราบลงที่เท้าเลยกราบหนึ่งสองสามกราบที่เท้าคุณแม่ คุณแม่ก็รับดอกไม้ตรงนี้ รับพวงมาลัย พวงมาลัยนี้เป็นสื่อแทนใจ ของลูกทุกคน คุณแม่รับแล้วก็ให้ศีลให้พรนะ ให้พรอ่าคุณแม่ก็โอบกอดลูกหน่อย เพื่อที่จะ บ่งบอกให้รู้ว่าอันนี้คือลูกนะ อ่า โอ้เป็นภาพที่น่ารักมาก กราบครั้งนี้แล้ว ต่อไปต้องกราบทุกวันนะลูกนะ กราบทุกวันเพราะความกตัญญูกตเวทีนั้น เป็นเครื่องหมายของคนดี ให้พวกเราทุกคนระลึกมีอยู่ในใจเสมอ อ่า เสร็จแล้วนะ อ่าลุกขึ้นอ่า
รายการยังไม่จบนะคะ
คุณลูกอ่าพยุงคุณแม่ขึ้นอ่า อ่า
ก็พาคุณแม่กลับไปนั่งที่ได้แล้วค่ะ แล้วเรามีรายการต่อไปนะคะ วันนี้ต้องมีการประกวดคุณแม่ป๊อปปูล่านะคะ ปรากฏว่าได้ดอกไม้เยอะที่สุดเลยค่ะ
มีลูกเยอะเลยค่ะ
ค่ะลูกเยอะมากเลยนะคะ
ไหวไหมคะ
ลูกต้องเลี้ยงแม่ อีกแล้วนะคะ ก็คุณแม่ป๊อปปูล่าวันนี้
วันนี้ดีมากเลยนะคะ ดิฉันมีความสุขมากเลย ไม่ได้คาดคิดเลยนะคะว่ามาแล้ว แล้วก็จะไปได้ไปนั่งที่เก้าอี้แล้วลูกสาวเอาดอกไม้มาให้ ขอบใจมากค่ะสำหรับดอกไม้ อืม ก็ขอให้ท่านผู้ชมนะคะที่เป็นแม่ก็ขอให้มีลูกที่น่ารัก และส่วนลูกๆที่กำลังชมรายการดิฉันอยู่ก็ขอให้รักแม่มากๆนะคะ ขอชมนะคะว่าทางวัดจัดได้ดีมาก แล้วก็ซาบซึ้งนะคะจากคำกล่าวต่างๆเกี่ยวกับพระคุณแม่ แม่เป็นคนที่รักเรามากที่สุดในโลกนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ